หมูแดง สีแดงเงางาม รสชาติหวานนุ่มลิ้น คือภาพจำของอาหารจานโปรดของใครหลายคน แต่เคยสงสัยไหมครับ ว่าหมูสีแดงจานนี้มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนกันแน่ เรื่องราวต้องย้อนกลับไปที่มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน ที่นั่นมีอาหารที่เรียกว่า ชาชิ่ว ซึ่งแปลว่า หมูย่างด้วยแหลดแหลม สีแดงของต้นตำรับไม่ได้มาจากสีผสมอาหาร แต่มาจากเต้าหู้ยี้แดง และเครื่องเทศที่หมักจนเข้าเนื้อ และชาชิ่วก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาพร้อมกับชาวจีนกวางตุ้ง ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย พร้อมกับนำวัฒนธรรมการกินที่เลื่องชื่อติดตัวมาด้วย เมื่อมาถึงเมืองไทย ชาชิ่วก็ถูกปรับรสชาติให้หวานขึ้น สีแดงสดใสถูกใจคนไทย และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสรรค์เมนู ข้าวหมูแดงขึ้นมา ที่มีทั้งกุนเชียง ไข่ต้ม และน้ำราดรสเด็ด จากชาชิ่ว หมูย่างเตาถ่าน สู่หมูแดงในจานข้าว นี่คือการเดินทางของวัฒนธรรมที่ปรับเปลี่ยนและหลอมรวม จนกลายเป็นอาหารจานโปรดที่อยู่คู่คนไทยมาจนถึงทุกวันนี้